นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมหัวหน้าส่วนราชการนำนักดำน้ำจากชมรมคนรักเลกว่า ยี่สิบ คนลงเรือหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือเรือตรวจการของสำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาสและเรือตรวจการของสำนักงานกรมเจ้าท่าจังหวัดนราธิวาสเพื่อเดินทางไปยังจุดปะการังเทียมบริเวณน่านน้ำนราธิวาสห่างจากชายฝั่งประมาณห้าไมล์ทะเลเพื่อให้นักดำน้ำร่วมกิจกรรมบันทึกภาพใต้น้ำและทำความสะอาดบ้านปลาณบริเวณแนวปะการังเทียมซึ่งได้จัดสร้างปะการังเทียมตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและตามโครงการของกรมประมงมีทั้งโบกี้รถไฟรถถังแท่งปูนซีเมนต์และได้จัดสร้างแนวปะการังเทียมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา ในโอกาสนี้นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนาวาเอกนพดลทิตาวัฒนสกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือร่วมกันลงทะเบียนเพื่อเป็นการเปิดกิจกรรมบันทึกภาพใต้น้ำและทำความสะอาดบ้านปลาบริเวณแนวปะการังเทียมจากนั้นค่ะนำนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของปะการังใต้ท้องทะเลนราธิวาสซึ่งในการบันทึกภาพและร่วมกันทำความสะอาดปะการังเทียมชมรมคนรักเลใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ หัวหน้าชมรมคนรักเลกล่าวว่าจากการดำน้ำดูแนวปะการังเทียมตามแนวน่านน้ำนราธิวาสพบว่ายังคงมีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์มีปลานานาชนิดมาอาศัยอยู่โดยเฉพาะปลาช่อนทะเลที่สามารถวัดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลได้นอกจากนี้ยังพบว่าการทำแนวปะการังเทียมมีประโยชน์ต่อชาวประมงพื้นบ้านเป็นอย่างมากมีปลาเพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นชาวประมงไม่ต้องเดินเรือไกลอีกต่อไป นอกจากนี้จากการสำรวจธรรมชาติของชมรมคนรักเลพบว่าน้ำใต้ท้องทะเลนราธิวาสมีจำนวนมากมีแนวปะการังที่สมบูรณ์และเหล่านี้ต้องอาศัยความร่วมมือความจริงใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เป็นเกราะป้องกันแนวทางต่อสู้เพื่อฟื้นฟูทะเลและทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งในระยะยาวอันเสมือนเป็นการคืนชีวิตให้ประชาชนและท้องทะเลอีกครั้งค่ะ